มีหนึ่งสายมารออยู่ชื่อว่าพี่วุฒินะฮะ น่าจะเป็นสายสุดท้ายในค่ำคืนนี้แล้วก็ช่วงหน้านะฮะวันนี้พิเศษนิดนึงมี The Shock Fighting แต่ว่าเป็นเทปคุณผู้ฟัง เป็นเทปที่หลายคนถามถึงมากนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่สนุกมากๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมาฟังนะว่าจะเป็นการ Fighting ใครเจอใครแล้วก็เป็นเรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีสายของพี่วุฒิมารออยู่พี่วุฒิอายุ สี่สิบเจ็ด ปีครับ บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่พี่ชายเนี่ยเล่าให้ฟัง เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรีครับเมื่อสักประมาณ สิบสอง ปีที่ผ่านมา ตั้งชื่อเรื่องว่านายป่าช้านะครับ น่าสนใจเหมือนกัน ถ้าพี่วุฒิอยู่ในสายพร้อมแล้ว สวัสดีครับพี่วุฒิ
สวัสดีครับพี่นัท
น นัดนะครับพี่
ครับครับผมครับ
พี่วุฒิขออนุญาตเรียกพี่นะครับ
ได้ได้ครับ
พี่วุฒิฟังอยู่แถวไหนครับ
อ่า เอ่อตอนนี้อยู่ครับอยู่แถวรามคำแหงครับ
รามคำแหงสัญญาณน่าจะโอเคเนาะ
โอ้ชัดแจ๋วเลยครับช่อง
ชัดเป๊ะเลยนะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งชัดแจ๋วเลยครับ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย แล้วพี่วุฒิทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ก็ขับแท็กซี่เหมือนเดิมนะครับฟังทุกคืนฮะเดอะช็อค
ครับ ตอนนี้จอดรถอยู่นะ
อ๋อจอดเรียบร้อยครับ
ได้เลยครับพี่ พี่เรื่องพี่วุฒิน่าสนใจมาก ตั้งชื่อเรื่องว่านายป่าช้า เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรี
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่
เรื่องนี้เรื่องนี้เอ่อพี่ชายผมคุยกันเมื่อสองอาทิตย์ก่อน
อ่า ถ้างั้น
เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องครับ
พี่วุฒิลอง ลองนึกถึงวันที่พี่ชายเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าเล่าอะไรให้ให้เราฟังบ้างครับ
พอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อสิบสองปีที่แล้ว
ครับ
ที่อำเภอเขาย้อยเพชรบุรีนะครับ
อือฮึ
อ่าอยู่หมู่บ้านเนี่ยจะเลยลึกเข้าไปในเอ่อพี่พี่นัทรู้จักถ้ำเขาย้อยใช่ไหม
รู้จักครับผม
อ่านั่นแหละมันจะเป็นลึกเข้าไปข้างในเป็นหมู่บ้านเข้าไปในป่าไปอะไรแล้วก็จะมีวัดอ่าแต่ว่าวัดกับป่าช้าเนี่ยจะห่างกันประมาณกิโลหนึ่ง
อือฮึ ครับ
อ่าแต่ก็ยังมีป่าช้านี้คือพี่ชายผมบอกว่าเอ่อยังยังมีป่าช้าคือฝังฝังคนอยู่ฮะฝังแต่เป็นสมัยสมัยเก่าแล้ว
อือฮึ ครับ
อ่าแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีการล้างป่าช้าไม่ได้อะไรก็ยังเป็นป่าช้าเหมือนเดิม
เออ
อ่าเพื่อนพี่ชายผมเนี่ยในในสมัยนั้นพี่ชายผมก็อายุประมาณเอ่อช่วงยี่ยี่สิบพอดีฮะยี่สิบแต่ยังไม่ได้เกณฑ์ทหาร
ครับ
พี่ชายผมเนี่ยก็คือเขาเล่าให้ฟังว่าเขามีเพื่อนชื่อหน่อย
อืม
พี่หน่อยพี่หน่อยเนี่ยพี่หน่อยกับพี่ตุ่มเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
ครับ
แต่แต่ว่าพี่พี่คือพี่ชายผมเนี่ยเมื่อก่อนเขาไปทำงานอยู่ที่เพชรบุรีฮะก็เลยได้รู้จักกับพี่หน่อยกับพี่ตุ่ม
เออ
สองคนเนี่ยแต่พี่หน่อยเนี่ยแกก็เป็นคนชอบชอบชอบแบบเครื่องรางของขลังอะไรเงี้ย
ครับ
ครับแล้วก็ไปไปรู้จักกับอาจารย์คนหนึ่งแต่อาจารย์ท่านเนี้ยเป็นอาจารย์ไม่ไม่ได้มันมันไม่ใช่เนี่ยพี่นัทเป็นอาจารย์ไสยเวทอ่ะพวกไสยเวทอ่าก็เลยก็บอกให้พี่หน่อยเนี่ยไปเอาของในป่าช้าอันนู้นนี้โดยที่พี่พี่หน่อยเนี่ยแกก็ไม่รู้นะฮะว่า
ครับ ครับ
ในป่าช้าเนี่ยเขาเขาจ้องอยู่
อืม ครับ
อ่าก็คือไปเอารากต้นไทรไปเอาดินในป่าช้ามาโดยที่ไม่บอก
เหมือนจะมาทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งอืม
อ่าก็คืออาจารย์คนเนี้ยใช้ให้ไปเอา
ครับ
คือมีอะไรเฮ้ยก็คือให้แบบคล้ายๆว่าให้เป็นลูกศิษย์เลยอ่ะ
อา
ให้ไปเอาอย่างงู้นอย่างนี้อะไรมานู่นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่เห็นพี่ชายผมเล่าให้ฟังแต่พี่ชายผมผมชื่อชื่อชื่อไก่นะฮะ
ครับ
เออเออแล้วมันยังไงพี่ไก่ก็มันก็คืออย่างเงี้ย <coughs> ก็มีไปเอามาหลายครั้งแล้วเอาของในป่าช้าเนี่ย
อา
แล้วก็มีเคยมีหลวงหลวงพี่ท่านหนึ่งมาเตือนว่าโยมมาเอาอะไรในป่าช้าเนี่ยทำไมมันขุดดินมาเอาตัดรากไทรอะไรเงี้ยตัดต้นต้นอะไรเงี้ยต้นอะไรต้นหนาดต้นอะไรเงี้ยพี่นัท
ครับ
อืมนั่นแหละครับก็ไปเอาแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งพ่อพ่อพี่หน่อยเนี่ยเขาอยู่ที่บ้าน
อืม
วันนั้นวันนั้นมันเป็นช่วงหน้าหนาวพี่หน่อยพี่นัท
ครับ
เพราะว่าที่เพชรบุรีเนี่ยพอกลางคืนเนี่ยหมอกมันจะลงจาก
อะฮะ
อ่าแล้วบ้านแกเนี่ยก็จะยกสูงหน่อยนึง
ครับ
ที่เพชรบุรีนะฮะที่ที่นั่นอ่ะ
อือฮึ
เพราะบ้านบ้านแกก็อยู่ใกล้ใกล้ๆกับที่ที่ที่แกวัดนะฮะ
ครับ
อันนี้พ่อพี่หน่อยเนี่ยแกก็เห็นว่าเอ๊ะแกคือขึ้นมาปกติพ่อเอ่อพ่อพี่หน่อยเนี่ยแกก็จะอายุเยอะแล้วฮะเพราะคนแก่จะนอนไม่หลับแกก็มายืนอยู่ที่หน้าต่าง
อืม
แกก็เห็นคนเดินนุ่งเป็นโจงกระเบนเป็นสีดำ
ครับ
แล้วก็พันหัวโดยผ้าสีแดงแต่แต่ไม่ใช่ยมทูตนะเพราะถ้าถ้ายมทูตจะนุ่งสีแดง
ครับ ครับ
ท่านท่านจะนุ่งสีแดงท่านก็สงสัยเอ๊ะใครมาเดินอยู่หน้าบ้านแต่แต่แต่เข้าไม่ได้นะพี่
อา
เพราะว่าบ้านเอ่อบ้านลุงลุงลุงผินเนี่ยก็แกพี่พี่ไก่พี่พี่ชายผมเนี่ยเขาเรียกเรียกลุงผินเรียกพ่อผิน
ครับ
เพราะว่าที่บ้านจะมีพ่อภูมิมีอะไรแต่ว่าเดินเดินพี่นัทนึกออกมันจะเป็นรั้วรั้วรั้วสมัยก่อนรั้วไม้อยู่แค่หน้าอกอ่ะ
อืม ก็ ก็เดินวนไปวนมา
เดินวนไปวนมา
อืม
ใครนะมาเดินแต่แกก็ไม่ได้ทักไม่ได้เรียกไม่ได้ตะโกนนะ
ครับ
ช่วงเวลานั้นก็ประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะ
อือฮึ
เพราะคนแก่ก็จะนอนไม่หลับก็เดินไปเดินมาเดินหมาหมามันก็มันก็หอนนะฮะ
ครับ
หมามันก็หอนทีนี้แกก็ไม่ได้เอะใจอะไรอ่ะแกก็นึกว่าคงเป็นชาวบ้านมั้งเป็นชาวบ้านอะไรแถวนั้นแต่แกก็บอกว่าเอ๊ะชาวบ้านปกติเขาไม่ได้ถอดมันก็มันก็มีถอด
ก็ไม่ได้แต่งตัวอย่างเงี้ย
ก็ก็มีมีนะฮะมีมีพี่นัทแกก็มีถอดเสื้อมีใส่กางเกงขากล้วยเดินถอดเสื้ออะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ ครับ
อ่ะมีพวกคนแก่ๆแกก็ไม่สงสัยอะไรอ่าแต่แล้วก็แกก็เลย พอเช้ามาแกก็เลย คุยกับเอ่อ คุยกับแม่ของพี่หน่อยเนี่ยให้ฟังเอ๊ะเข้ามาคืนใครมาเดินอะไร
อืม
แม่ทีนี้แม่แม่พี่หน่อยเขาก็เลยใครมาเดินปกติไม่มีใครมาเดินหน้าบ้านเรานะเอ๊ะ อ่า แล้วทีนี้เอ่อ พี่หน่อยเนี่ยก็เลยถามพ่อพ่อใครมาเดิน
อืม
ไม่รู้ใครมาเดินเมื่อคืน
ครับ
เออพ่อนอนไม่หลับพ่อตื่นมาตอนตีหนึ่ง ตื่นมาเข้าห้องน้ำเสร็จก็เออกินน้ำกินน้ำ อากาศอากาศมันก็เย็นก็เลย
อืม
กะจะมาปิดหน้าต่างนะฮะ
ครับ
ก็เห็นพอดี พี่หน่อยก็บอกใครละพ่อ ก็เดินพ่อระวังนะขโมยอะไรเงี้ยครับ
อา
เสร็จแล้วก็ พอมีผ่านไปได้สองวัน เพิ่งแม่พี่หน่อยเนี่ย แกก็ออก เอ่อออกไปนั่งอยู่หน้าบ้าน
ครับ
ช่วงช่วงประมาณสักสามทุ่มครับ
อา
พี่นัท แต่ว่าแกออกไปนอกรั้ว
ครับ
คือคือหน้าบ้านแกก็จะมีม้าหินมีอะไรอย่างเงี้ย
อา
ใต้ใต้ต้นมะขามต้นอะไร
ๆ ครับ
แล้วอยู่ดีๆแม่แก ขึ้นไปยืนอยู่บนบนไอ้นั่นน่ะโต๊ะม้าหิน
หือ อืม
แล้วก็กระโดดกระโดด มึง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  พูดอย่างเงี้ยฮะพูดพูดอยู่เงี้ยกระโดดขึงขัง
อ้อ
พ่อพ่อพี่หน่อยก็เลยออกมาเธอเป็นอะไรเธอ เออแม่เป็นอะไรแม่เป็นอะไร
ครับ
มึงไม่ต้องเข้ามามึงอย่าเข้ามา
อ้อ
ลูกมึงอะไปเอาของในในที่ของกู อืมพอแม่แม่พี่หน่อยเนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แกเท้าสะเอวด้วยนะฮะเท้าสะเอว
อืม ๆ
แล้วก็ยืนแบบ ยืนแบบเหมือนคนแบบโกรธมากฮะกระทืบกระทืบเท้าด้วยฮะ
ครับ อ้อ
และอีกมือนึงก็เอา คล้ายๆเนี่ยพี่นัทเอากระแทกเอาไอ้กระบองกระแทกกระแทกพื้นนะ
อ๋อ อืม ๆ ครับ
เออทำมืออย่างนั้นนะฮะแต่ แต่แต่มันมีเสียงด้วยนะมันตึ๊ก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 อ่ะทั้งที่ในมือนี่ไม่มีไม้นะพี่นัท
ครับ ครับ
พี่ชายผมเล่าให้ฟังไม่มือไม่มีไม่มีไม้
อืม
อ่าไม่มีไม้นะแต่ดังตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วก็กระทืบเท้า มึงลูกมึงไปเอาของของกูเอาของของกูมึงมึง มึง อย่าทำอีกนะมึงอย่าทำ
อ้อ
ถ้ามึงทำอีกมึงเห็นดีกับกู
ครับ
ทีนี้พ่อพี่หน่อยแกก็เลยถามท่าน ใครไปเอาอะไรใครไปเอาอะไรในที่ของที่ที่ที่ของท่าน
อืม
พ่อพ่อพี่หน่อยครับก็แบบว่าคงจะ รู้อะไรบางอย่างคืออาจจะพอพอมองออก
ครับ
ลูกมึงไปเอาของของกูมึงบอกมันด้วยห้ามไปเอาของกูอย่าทำอีก
อืม
นั่นแหละฮะ คือ พอปุ๊บแค่นั้นนะครับพี่นัทเออแม่แกจะล้มลง
ครับ
พ่อพี่หน่อยรีบไปประคองประคองออกถ้าถ้าล้มลงไปโหฟาดพื้นฟาดพื้นแน่นอน
อ้อ อา
ตรงม้าหินนะเพราะมันจะเป็นโต๊ะโต๊ะสี่เหลี่ยมอะพี่นัทนึกออกไหม
ครับครับ
แล้วก็เป็นม้าหินแล้วก็มีเก้าอี้ม้าหิน
อ้อ
แล้วตรงนั้นก็เป็นพื้นดินอยู่ใต้ต้นมะขามนะ
ครับ
แต่แล้วพ่อพ่อพี่หน่อยก็เลยถามเธอเป็นอะไรไปบอกไม่รู้อยู่ดีหน้ามืดหน้ามืดแล้วก็
อืม
ไม่ไม่ไม่สติอะไรเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลยครับตอน
อืม
นะฮะ
ครับ
ก็อยู่ดีๆมันมืดไปเลยปุ๊บคือมันแบบหน้ามืดไปเลยฮะนะฮะเสร็จแล้วก็จังหวะนั้นพี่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 ตุ่มพี่ตุ่มแกก็อยู่ด้วยเพื่อนเพื่อนพี่หน่อยเนี่ย
ครับ อ้อ
แกก็เลยฉันมามองหน้ากันพ่อพ่อพ่อพี่หน่อยก็เลยมาถามไอ้หน่อยเองไปเอาอะไรอะไรของใคร
อืม
ไม่มีอะไรนี่พ่อผมไปเอาอะไรของใครพ่อถามจริงเองไปเอาอะไรของใครมา
ครับ
บอกอ๋อผมไปเอาของในนู่นหลังป่าช้าตรงท้ายวัดไปเอาให้อาจารย์อาจารย์นี่อาจารย์ไหนวะรู้ไหมนี่อะไรรู้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเข้ามามานี่แล้วเนี่ยมาเนี่ยมันมาเตือนเนี่ย
เอ อ ๆ ๆ มาทวงอืม
มาทวงนะมาเตือนนะฮะ
ครับ
เตือนให้ทำนะฮะนะเสร็จแล้วพ่อพี่หน่อยก็เลยพออีกวันตอนก็เลยไปกับแม่แม่พี่หน่อยเนี่ยว่าไปไปหาหลวงพ่อที่วัดหลวงพ่อที่วัดก็บอกว่าไปเอาอะไรหรือเปล่าในป่าช้าท่าน
เออๆ
มานั่นแหละ
ครับ
ท่านคงมาทวงมาเตือนว่าอย่าทำ
อืม
เพราะเป็นที่ตรงนั้นเป็นที่ของของเขตของนายป่าช้าเนี่ยฮะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วพ่อกับแม่พี่หน่อยก็เตือนว่าอย่าปนาทำนะมันอย่าไปเอาอย่าไปอะไรนะแต่พี่หน่อยไม่ฟัง
โอ้โฮ เขาอุตส่าห์มาเตือนแล้วอะ
พี่นัท เที่ยวสุดท้ายเที่ยวสุดท้ายอาจารย์ให้มาเอาอะไรรู้ครับ
อืม อะไรครับพี่?
พี่นัทบอกให้ไปเอารากต้นโพ
อ้อ
ต้นโพต้นถ้ามีต้นต้นใหญ่ที่สุดไปเอารากมา
ครับ
ไปตัดรากตัดตัดมาประมาณท่อนแขนหนึ่งเพื่อที่จะมาทำพิธีกรรมอะไรพอคือพี่หน่อยเนี่ยไปกับพี่ตุ่ม
อือฮึ ครับ
เสร็จแล้วไปเอากันเนี่ยตอนช่วงนั้นประมาณสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มนี่แหละ
อา
แล้วตรงข้างต้นโพเนี่ยพี่นัทมันจะมีเป็นคลองแต่ว่าคลองเนี่ยไม่มีน้ำแล้วเป็นขี้เลนหมด
ครับ
เป็นขี้เลนหมดฮะพี่นัทรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
อะไรครับพี่?
พี่ตุ่มเนี่ยแกเห็นว่าคนเนี่ยยืนอยู่บนต้นโพ
อืม
เป็นลูกจุงกระเบนสีสีดำนี่แหละครับยืนอยู่
เหรอ?
ครับแล้วเสร็จแล้วพี่ตุ่มเนี่ยโอ้โหพูดแล้วผมพี่พี่ชายผมพูดแล้วผมก็ขนลุก
อา ๆ
ยืนอยู่เสร็จแล้วว่าพี่ตุ่มเนี่ยก็เลยบอกพี่หน่อยไอ้น้อยพอหันไปดูนะหันหันไปดูนะ ต้นก้านต้นโพอ่ะที่พี่นัทนึกออกไหม
ครับ
ก้านต้นโพใหญ่ๆหล่นลงมาใส่หล่นลงมาใส่พี่หน่อย
อ้อ
แต่พี่ตุ่มเนี่ยหลบทัน
ครับ
ก็คือหัวของพี่หน่อยเนี่ยปักทิ่มเลยลงในเลนนะฮะ
อื้อฮือ
พี่นัท
อืม
แล้วก็ต้นโพเนี่ยก็คือทับอยู่ที่ที่ที่หัว
ครับ
ขาขาชี้ฟ้าเลยฮะแต่พี่พี่พี่ตุ่มเนี่ยเสียสติ
โอ้โฮ
<laughs> วิ่งกลับมาบ้านกลับมาที่ที่ที่บ้านพ่อกับแม่เขาเนี่ย
ครับ อื ม
วิ่งกลับมาแหกปากโวยวายแล้วก็เอ่อขึ้นมาบนบ้านขดตัวหัวหัวขนขนผมผมผมนี่ร่วงหมดเลย
ครับ
พี่นัท
อะฮะ
อืมแต่แล้วพ่อกับแม่เขาเลยถามว่าเออเป็นไรเป็นไรตุ่มเป็นไรเป็นไรวะเป็นไรไอ้นัทไอ้ไอ้หน่อยไอ้หน่อยไอ้หน่อยตายแล้วไอ้หน่อยตาย
เออ เออ โอ้โฮอืม
อืม ก็ไปปุ๊บพ่อเขาก็เลยวิ่งไปตามพวกญาติญาติข้างบ้านมา
ครับ
ก็เลยไปตามไปตามแล้วก็ไปดูช่วงนั้นก็เริ่มดึกนะฮะ
อือฮึ
ประมาณเที่ยงคืนตอนตอนที่ไปเอาเนี่ยประมาณสี่ห้าทุ่ม
ครับ
เที่ยงคืนตีหนึ่งก็ไปก็ไปเอาไปดูพอไปดูแต่แม่เนี่ยอยู่กับพี่พี่พี่ตุ่ม
ครับ
แล้วก็ญาติอีกสองคนแต่ญาติอีกนอกนั้นพ่อเขากับญาติญาติ
อ๋อ ก็
พี่หน่อยอะไร
ก็รวมตัวกันไปดูพี่หน่อย
ก็ไปดู
อืม
ไปดูฮะไปดูโอ้โหเห็นแล้วสยดสยองฮะ
ทำไมอะพี่?
ตายสิครับพี่นัท
ด เดี๋ยวนะ พี่หน่อยเสียชีวิตเลยเหรอครับ?
เสียสิครับก็ไอ้ก้านต้นโพที่มัน
โอ้โฮ
ที่ว่า <coughs> มันมันคือมันจริงๆมันหักอยู่แล้วไงพี่นัท
ครับ
แต่ว่ามันโดนลมแรงพัดที่ว่ามันห้อยล่องแร่งแร่งแล้วก็โค้งขาดลงมาพอขาดมาแล้วก็
โอ้โฮ
โค้มใส่เลยแต่ว่าพี่พี่หน่อยที่พี่หน่อยเนี่ยคือโดนอย่างจังแต่พี่ตุ่มเนี่ยแกยืนห่าง
แล้ว อ ไม่โดน อืม
ไม่โดนแต่หันหันไปเห็นเห็นเห็นเขาคนคนอยู่ข้างบนเนี่ย
ครับ ครับ
ที่เป็นเป็นคนโบราณอยู่ข้างบนก็คือนายป่าช้าเนี่ยนะครับ
โอ้โฮ
แต่ว่าพี่ตุ่มเนี่ยคือรอดเพราะดวงไม่ถึงไม่ถึงคาด
ครับ
แต่พี่พี่หน่อยเนี่ยคือเขาเขามาเตือนแล้วว่าอย่าอย่าไป
ใช่ๆ ๆ คือเขามาเตือนแล้วอะ
ครับ
ดีที่ครั้งแรกเขาไม่ได้มาทำอะไรอะ
ครับ
นะ เขามาเตือนบอกว่าอย่าไปเอานะ
ครับ
แต่ว่าพี่หน่อยก็ไม่เชื่อ ก็เข้าไปเอาอีก
ไม่ไม่เชื่อ
ทีนี้ถึงกับเสียชีวิตเลยนะ
ไม่อ่า
ของพวกเนี้ยแบบไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริง
ครับ
ๆ นะพี่นะ
อ่าแล้วแล้วแล้วพี่นัทพี่เอ่อพี่ชายผมอะจังหวะที่กลับมาจากจังหวัดเอ่อจังหวัดชุมพรพอดี
อือฮึ
ก็แวะไปหาที่อ่าบ้านพี่หน่อย
ครับ
ก็คือพอไปเจอก็คือจัดงานศพวันที่สอง
อะฮะ
<coughs> ก็เลยถามเรื่องราวเป็นยังไง <coughs> เพราะพ่อพ่อกับแม่เขาเนี่ยก็ ก็เสียใจเหมือนกัน
ครับ
ครับเสียใจแล้วก็ เออก็เลยถาม ถามกับพระอาจารย์พระอาจารย์เขาบอกว่าเนี่ยแหละเขามาเตือนแล้วก็ไม่ฟังกัน
อ้อ
ของในวัดของอะไรไปเอาแล้วก็เนี่ยแหละเห็นไหม เขามี เจ้าที่เจ้าเจ้าทาง
อื
ในป่าช้าอะไรอย่างเงี้ยก็
มๆ ครับ
พระอาจารย์ท่านก็ท่านก็ท่านก็บอกว่าไอ้หน่อยไม่น่าเลย
อ้อ ๆ ครับ
แล้ว <coughs> แล้วแล้วลุงกับป้าเนี่ย เพราะว่า พี่ชายผมเนี่ยเขาเรียกพ่อกับแม่เนี่ยเขาก็มีลูกแค่สองคน
ครับ
ก็คือพี่หน่อย ก็กับพี่หนิงพี่หนิงนี่คือเป็นลูกสาว
ครับ
<coughs> แต่พี่หนิงนี่อยู่กรุงเทพฮะ
อา ครับ
<coughs> ครับเรื่องเรื่องก็มีเท่านี้ครับพี่นัท
อะฮะ ด้วย ด้วย ด้วยความที่ผมก็ไม่มั่นใจว่าพี่หน่อยจะได้ค่า ค่าจ้างในการไปเอาของในป่าช้าครั้งละเท่าไร แต่ว่าผมว่าพอมันมาถึงตรงนี้แล้วมันไม่คุ้มจริง ๆ นะพี่เนาะ นะครับ
คือคือเรื่องเรื่องนี้ไม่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 ใช่เป็นเป็นเป็นค่าจ้างนะพี่นัทที่พี่ชายผมบอกว่า
อะฮะ
คืออยากเป็นลูกศิษย์อาจารย์คนนี้
อ๋อ แล้ว แล้วพอ พอพี่หน่อยเสียชีวิตแล้ว แล้วอาจารย์คนนั้นเขาว่าไงบ้างอะครับ?
อาจารย์คนนั้นพี่ตุ่มบอกว่า เขาก็หายไปเลย
หายไปเลยเหรอ?
หายไปเลยแต่แต่คือมารู้ตอนหลังว่า
อ้อ
อาจารย์ที่เล่นไสยศาสตร์คนนี้คือกลายเป็นบ้าไปแล้ว
เหมือนของเข้าตัวเปล่า ถ้าตามความเชื่อนะ เล่นของแบบ
ไม่
อ ไสยดำอะ พอเอาของไม่อยู่อะ ของมันเข้าตัว แล้วก็สติแตกก็มีนะ
ครับ ครับ
ครับ
แต่แต่ที่ที่เขาบอกว่า เอ่อที่พี่พี่พี่ตุ่มเขาเล่าให้พี่พี่ไก่พี่พี่ชายผมฟังว่าอาจารย์คนเนี้ยอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
อือฮึ
แต่อาจารย์คนเนี้ยคือเสียสติก็คือพูดอยู่ได้คำเดียวว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อืม
กลัวแล้วไม่เอาแล้วก็เป็นบ้าไปเลยครับช่วงนี้
ครับ ครับน่าจะไปเห็นอะไรแหละ
เหมือนคล้ายๆว่า นายป่าช้าเนี่ยนะครับ
อืม นะครับ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับพี่วุฒิ
ครับครับครับพี่นัท
ขอบพระคุณมากครับ แล้วนี่เดี๋ยวขับรถต่อเปล่าครับพี่
ครับ ครับต่อพี่นัท
เหรอแล้วจะเลิกขับกี่โมงเนี่ยพี่
ครับ ไปเรื่อยๆตีห้านู่นแหละครับตีห้า
ไม่ง่วงนะไม่ง่วงนะ
ไม่ง่วงครับพี่นัท
ถ้าง่วงก็จอดนอนนะครับพี่
<coughs> ฟังฟังเดอะช็อคก็ไม่ง่วงครับสยองวะ
ขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณมาก ยังไงก็ถ้าง่วงก็จอดนอน
นี่
แล้วก็ขอให้ได้ลูกค้าเยอะ ๆ นะครับ
ครับครับ
ครับผม ขอบคุณครับพี่
เนี่ย เออพี่นัทพอแล้วผมขับเข้าไปตามที่ต่างๆเนี่ยบางทีเคยเข้าไปที่ที่ที่แถวบางพีแถวเลยโหน่ากลัวมากเลย
ครับ โอ้โฮ ผมว่า
เข้าไปลึกมาก
กลางคืนน่ากลัวทุกที่แหละพี่
ครับใช่
<chuckles> ได้ แต่ขอให้ขอให้
<laughs> ครับครับ
เอ่อ ขับรถราบรื่นนะครับ แล้วก็ลูกค้าเยอะ ๆขอให้ไม่เจอผีขึ้นมานะ
ครับ ครับผมครับอย่าเจอเลย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่วุฒิครับ
ครับขอบขอบพระคุณมากครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับ